กลับชลบุรีครับ เนื่องจากว่าเรามีนัดทำไฟท้าย ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ รังสิตกลับชลบุรีอีกแล้วร้อยกว่าโล ไอ้บ้า ไกลชิบหาย แล้วหลายคนถามที่จับโทรศัพท์ของอะไร มันก็ที่จับโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยคือผม อ่ะ มันปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เนี่ย เอ้ย มันอยู่อย่างนี้ดิ ไม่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 อยู่อย่างนี้ มันจะติดกับที่อุดกระจกเว้ย แต่ผมเอามาเอาเหล็กอะมาดัดเชื่อมกับตรงนี้ แล้วก็ยึดกับตรงนี้ หาเหล็กมา เหล็กรูนี่แหละ ดัดแล้วก็ยึดเอา เสร็จจบ ไม่ต้องไปซื้ออันแพงๆ ไอสัตว์บลูทูธอยู่ไหนวะ เออ นี่นี่นี่ โอเค วันนี้สิริ วันนี้อากาศกี่โมง สิริบอก วันนี้ร้อนมากเลย กลับชลบุรีทีผมก็ต้องเติมน้ำมัน สองร้อยอืม แต่คราวนี้ผมจะเติมร้อยเดียวพอเพราะมีน้ำมันเหลือสองขีด ไม่ต้องเติมเยอะ คือตอนนี้ผมไปกลับจนจะจำทางได้แล้วนะ คราวนั้นคือกลับมาจากชลบุรีแล้วแม่ง จี พี เอส ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ จี พี เอส แบตหมด แบตโทรศัพท์หมด แต่กลับมาถูกอ่ะ คิดดูไปบ่อยขนาดไหน แต่ทางมันก็ไม่มีอะไรมากหรอก ทางมันก็ตรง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 ไปหมดอะเออ มีใครอยากจะถามไหมว่าถ้ากลับชลบุรีแล้วน่ะขากลับเนี่ยเจอด่านบ้างไหมเอาจริงนะตั้งแต่กลับมาเออเกือบสิบรอบไปแล้ว ยังไม่เจอด่านนักรอบเลย อันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะอะไร เอ๊ะแต่ขาขากลับวันแรกก็เจอเว้ย เจอแต่รอดเพราะว่าวันนั้นเอา X-Max กลับ แต่ตอนนี้ X-Max ขายไปแล้ว เป็น Forza แทน น่าถึงบ้านละ วันนี้ไม่มีตากล้องนะครับ มาคนเดียว นี่ไฟท้าย ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ดับเบิล อาร์ น่าจะตรงพอดี ตรงรุ่นพอดี ตัวนี้จะเป็นงานของอินโดนีเซียนะฮะ พอดีเพิ่งไปสั่งใน Shopee มา คือของแท้มันของศูนย์อะมันประมาณ สามพันกว่าบาท ตอนแรกก็จะสั่งของศูนย์แหละ แล้วก็เจอใน Shopee ปุ๊บ
ก็เลยจัดเลยครับ ตอนแรกก็กลัวๆอยู่ว่าสั่งแล้วมันจะไม่ตรงไม่ตรงรูปเปล่าไม่ตรงปกอะไรเงี้ย เพราะว่ามันแบบมันมาจากต่างประเทศแล้วเนาะ แล้วก็คนรีวิวไม่มีเลย อันนี้คือยังไม่รู้ด้วยว่าไฟมันจะติดไหม เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน อันนี้ผมได้ราคามาเจ็ดร้อยยี่สิบนะ อืม ส่วนไฟเก่าของ เจ บี เอ มีใครรับไปต่อไหม มาคุยกันได้ ให้ถูกๆเลย เผื่อมีใครอยากได้ไปทำนู่นนี่นะฮะ คงจะมีหลายคนแหละที่บอกว่าผมบ้าเลยบอกว่ามาอยู่รังสิตแล้วมาทำรถที่ชลบุรี อืม ก็จริงแหละ มันก็บ้านิดนึงแหละถึงจะมานี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับละ มาวันเดียว <laughs> จะว่างว่างชิบหาย
หมาชั่ว ไอหมาชั่ว นี่ ประ สามโมงขวาพอดีเลย กลับบ้านมาปุ๊บก็สามโมงตรง เกือบจะตรง เอาของเสร็จไปร้านช่างต่อ เข้าตัวเมืองบ้านบึง ถึงแล้วบ้านบึง ไวอะ โคตรไว ร้อยยี่แป๊บเดียว ตอนนี้ก็สามโมงสามโมงครึ่งละ เด็กนักเรียนกำลังเลิกเลย เฮ้ยเท่ ไม่ใช่เราเจอ จะใส่แว่นว่ะ ใส่แว่นบุญทีพดีกว่า เฮ้ยโรงเรียนบุญทีพมันเปิดแล้วเหรอวะ ไหนๆก็ไหนๆละเข้าไปดูหน่อยดิ <laughs> ไปดูดิมันเปิดจริงเปล่า อ๋อเปิดแล้วนี่ว่าเฮ้ยตอนแรกผมมายังไม่เปิดเว้ย จำกูได้ด้วย ทำไมเด็กมันเลิกเร็วจังมันเป็นสามโมงครึ่งเองนี่หว่า มันต้องสี่มันต้องสี่ห้าโมงไง เอารู้นึกว่า แรกๆยังไม่มีเรียนมั้งวะเป็นพิเศษอะไรเงี้ย เนี่ยกลับมาโลดเล่นอีกครั้งแต่เราต้องไปโลดเล่นที่มอแล้ว พอเถอะไปทำรถดีกว่า แม่งสามโมงครึ่งอะ ว่านมาสามโมงสิบ ขับรถเกือบยี่สิบนาทีขับรถเล่นอยู่เนี่ย
ถอดทั้งยวงครับ <laughs> ล็อกกาวยังดี ได้ตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้ว หยอดกาวร้อนไปด้วย <laughs> น็อตมันชอบคายหลุดนะฮะ สายตัวใหม่แม่งสั้นไปต้องถอดตัวเก่ามาต่อเพิ่ม มันไม่ถึง คนละตัวเลย หยอดกาวต่อ กันหลุด กันหลุดชั้นดี
ไม่หลุดแถมไม่ออกจะหา
คราวนี้ละปลอดภัยละ อ่า โอเค สวยเลย ฟึบเสร็จ อะไรเดิมคือยังไม่ได้เอากลับบ้านเลย <laughs> อยู่นี่หมดเลย <laughs> ทิ้งไว้นี่หมดเลย แล้วขายดีไหมเนี่ย ตั้งแต่บางโคลนหน้าละ มันมีชิวแต่งอยู่ว่าจะขายอยู่ขายดีไหมวะ ไปดูกันเผื่ออนาคตอาจจะถอดครอบหน้าก็ได้เก็บไว้ก่อน เสร็จ เรียบร้อย แต่ให้ดีก็ต้องเปลี่ยนท้ายสั้นด้วยท้ายสั้นแม่งเก่าเกินมาก แม่งเก่าเกินละปีขวาแล้วยังไม่เปลี่ยนเลยท้ายสั้น แล้วก็ต้อง ถ้าไม่อยากได้ไฟเลี้ยวเดิมก็ต้องใส่พวก ไฟเลี้ยวหลอดแล้วก็ไฟเลี้ยวตามแมว ฮ่า สวยงามมองเห็นชัดเจน ปริง เบยดู รอเหลา ที่มองไกลๆก็เหมือนไฟท้ายเดิมไงก็ไม่รู้นะ ชิป แต่มันก็จะได้เรื่องตูดที่สปอร์ตขึ้น ดูแหลม แหลมขึ้น เหยียบเบรกเหยียบเบรกให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า จะติดเป็นชั้นที่สองนะฮะ เออประมาณนั้น โอเค โดยสรุปท้ายเราก็เสียไปประมาณเท่าไหร่วะสั่งท้ายมา ห้าพันเก้าร้อย แล้วก็มีตูดมดอีกพันหนึ่งแล้วก็มีไฟท้ายไฟท้ายตัวนี้เพิ่งสั่งมาเจ็ดร้อยยี่สิบถูกมากดีเออสั่งเบิกศูนย์นะครับเบิกศูนย์สามพันบาทไม่เอาหรอกแต่จริงๆถ้ากูไม่เจอตัวนี้กูกูต้องเอาศูนย์แหละเออรวมราคาก็ประมาณ เจ็ดพัน เกือบ แปดพัน ได้ใช่ไหม หกพันเก้าร้อย บวกเจ็ดร้อยยี่สิบอ่ะประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เกือบ แปดพัน นะฮะรวมทั้งหมดที่ผมใส่มานะฮะใครอยากใส่ก็ลองไปใส่กันดูได้นะฮะ ถอดแม่ก่อนเหนื่อยมากก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับเดี๋ยวให้จะแต่งอะไรเพิ่มเดี๋ยวผมก็จะอัดคลิปลงให้แล้วเจอกัน